พลังดึงดูด หลายคน น่าจะเคยได้ สัมผัส กับตัวเอง ถึงเรื่องของ พลังที่มีอยู่ในตัว หรือที่เขาเรียกว่าพลังลึกลับ พลังเหล่านี้ มันบวกผสานกัน ด้วยธาตุดิน น้ำ ลมไฟ ที่มีอยู่ในจักรวาล แล้วก็แผ่ซ่าน เข้ามาในตัวมนุษย์ อย่างธาตุลม ก็ หายใจเข้า ทีละนิด ธาตุน้ำก็ดื่มกินเข้าไป ธาตุไฟก็ ให้พลังงาน ส่วนธาตุดินก็เป็น ส่วนที่เป็นสามสิบสองของร่างกาย ฉะนั้นแรงดึงดูด ที่เห็นได้ อย่างชัด ก็คือเรื่องของธาตุทั้งสี่ เพราะว่าเราใช้อยู่ ตลอด มนุษย์ใช้ การดึงดูด ธาตุทั้งสี่ เข้าสู่ร่างกายตลอดเวลา แต่สิ่งที่มนุษย์ ดึง พลัง จักรวาล มันเป็นเรื่องของ ระบบฤกษ์ ของดวงชะตา ฉะนั้นดวงชะตา ก็มีผลต่อระบบ ของฤกษ์ชะตา การเปลี่ยนแปลง ของฤกษ์ดวงชะตา ก็เมื่อ สุริยะจันทรา ของจักรวาล มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะทำให้ธาตุ แล้วก็ฤกษ์ดวงชะตานี่เปลี่ยนไปด้วย อย่างหลายๆคนเนี่ยสัมผัส ด้วยตัวเองได้ว่า หลายครั้งที่มีทุกข์ แล้วก็ไม่ประสบต่อจิต แต่เมื่อสำรวมจิตได้เนี่ย นั่นหมายถึงว่า พลังแห่ง แห่งส่วนหนึ่งเนี่ย มันตีกลับ ให้เกิดการมีจิตสำนึก หรือเขาเรียกว่า ทะลวงเหตุ อันเป็นโซ่แห่งวิบาก ของ พลังจิตในตัวตนได้ หรือว่ามี วิบากในเรื่องของ ชะตาอาชีพการงาน เหล่าพวกนี้ จึงเป็นเรื่องของการผสานกัน อย่างลงตัว ในเรื่องของธรรมชาติที่มีตัวตน กับมนุษย์ ที่เป็นธรรมชาติ ที่มีตัวตน ก็ผนวกกันได้ ฉะนั้นแรง ผลักทาน ถึงเรื่องของพลังดึงดูด จึงทำให้ หลายคนเนี่ย วิ่งเข้าสู่ในเรื่องของธาตุพลัง ก็มีปฏิบัติกันบ้างหรือ ถ้าไม่เข้าใจ ก็เสาะ หาวิธี เพื่อให้เรียนรู้แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติ แต่ถ้าหลายคน ที่มีปัญหา เรื่องของพลังจิตและพลังธาตุของตนเองนี่อ่อนแอ ก็จะหาที่พึ่ง มันไม่ใช่ที่พึ่งทางใจ มันเป็นที่พึ่งทางจิต แต่เป็นการหลอมรวมเนี่ย พลังที่ขาด ตก ไม่สมดุลแก่ความรุ่งเรืองของชีวิต ก็จะเกิดการ ผลักดันเข้ามา ในระบบของชะตาชาติ ก็คือชะตาชีวิตของมนุษย์แต่ละคน ฉะนั้นทำไม เราจึงเห็นพราหมณ์โดยมาก เขา จะพูดถึงว่าถ้าผู้ที่ต่อจิต กับพลังงานแห่งธาตุจักรวาลเนี่ย จึงต้องให้ เหล่าพราหมณ์ หรือผู้ปฏิบัติ หรือผู้เข้าถึงต่อ พระพรหมและเทวะ เป็นผู้ประสาทแก่ความสำเร็จให้ แต่อย่าลืมไปนะว่า ถ้าประสิทธิ์แล้วสำเร็จ ดำเนินกิจแล้วรุ่งเรือง สุริยะแห่งจักรวาลกับจันทรากำเนิดผลให้ดีต่อชะตาและดวงชีวิตได้ มันก็ ต้องหมั่น เขาเรียกว่าต่อ ต่อฤกษ์ เหมือนกับ ต้นไม้หนึ่งต้น ถ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแตก แตกกอ มันก็จะแตกกิ่ง แล้วก็ให้มีความเจริญในชีวิต ของลำต้นและกิ่งใบต่อไป ฉะนั้นเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการใส่ปุ๋ย พลังงานแห่งจิตในการดึงดูด มันก็ต้องมีการเพียรด้วยสม่ำเสมอ เหมือนกัน เพราะพลังสุริยะกับจันทรา มันจะเป็นพลังหมุนเวียน เหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลง ฉะนั้นถ้าเรา มีน้ำขาด หรือน้ำขุ่น ก็จะต้องสื่อโดยการ ใช้จิตแห่งพลังดึงดูดตรงนี้ โดยการเข้าใจ วิถีแห่ง การ ดึง ภพ แห่ง ฤกษ์ ชะตาของดวง และมันจะสมพงษ์ให้กับการ ประกอบชีวิต หรือดำเนินอยู่ในโลกวัฏเนี่ย ตามเรื่องของสังคมได้ดี แต่ถ้าเรา หมั่นเพียร คนปฏิบัติก็ปฏิบัติกันไป คนไม่ปฏิบัติ ไม่รู้ เรื่องเหตุอันเป็นผลแก่ดวงชะตา ก็อย่าปล่อยวาง แล้วถ้าทำแล้วดีสิ่งไหนดี พูดถึงทุกๆประการ ก็ให้ทำต่อเนื่อง เพราะเรื่องของโลกจิตและวิญญาณ มันสดับมาแต่เกิด ของชีวิต ทุกๆคน ให้ดำเนินกิจ อย่าให้ขาด ให้ดำเนินชาติแห่งชะตา บวก ผาฤกษ์ ให้ดำรงศรัทธาจิตตนเอง เป็นกำบัง อย่ามีทุกข์และมีโศก ความมีโชค ให้ต่อบุญ หนุนพลังตน แล้วก็จะพ้นแห่งเหตุเพศภัย ธุรกิจต่างๆก็จะดำเนินการได้ด้วยดี หมั่นเพียรให้ต่อเนื่องและตลอด วันนี้ ก็ขอคุยให้ฟัง กันพอเป็นเกร็ดความรู้แค่นี้